แม่ขอฝากหน่อยแม่ขอฝาก
วันนี้ เราจะมาล้างรถ
อันนี้ด้วย อันนี้ด้วย
ของเรา แล้วเอามาทำไมเนี่ยเจ้าขาเนี่ย
เอาเลย
เอาน้ำไม่ทั่วเลย ทั่วรถเลย
เอาเลย มา แม่ เอาเลยนะ
เอาเลย
<laughs> แต่มันลื่นมากเลยนะแม่
อย่าเปียกนะ
เบียดไปแล้วหนึ่งก้าว
เอาเปียกแล้ว เปลี่ยนรองเท้าแล้วหรือเปล่า เดี๋ยวแม่จะเอา กระเป๋าพี่เจ้าขา แขวนไว้ตรงนี้แล้วกันอย่าลืม
โอเค ไหนขอดูหน่อยแม่ออกไปหน่อยอยากดู
ดูอะไร
กระเป๋า กระเป๋าไง
โอเค อาถูวันนี้ มีพริตตี้ล้างรถ
ล้างรถให้แม่ เพราะว่าอันนี้ไม่ใช่เจ้าของรถนะ เจ้าของรถถ่ายคลิปอยู่รถ
<laughs> ไว้ขับไปทำงาน เพราะรถดำมากเลย รถเปื้อนมากเลย เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปทำงานแล้ว
แม่เอาเลยนะ
มันมีอันเดียวครับ มันมีอันเดียว
เอา หัวโป
เดี๋ยวแม่ไปหาให้อีกอันนึงโอเคไหมล่ะ เออโอเคแป๊บนึงโอเคได้มาละ ได้ผ้ามาละ <laughs> ข้างหน้าด้วยนะ ถูข้างหน้าด้วย
ถูตะกร้ากันนะ
โอเค ถูเลย
ตะกร้าเปื้อนมากเลย
ใช่ โอ้ ไม่ทำแบบนั้นลูก มันกระเด็นใส่แม่ ถูไป
บิตี้อะไรนะ
อะไรนะ
อะไรนะพี่พูดอันนั้นน่ะ
พริตตี้ พริตตี้ล้างรถ <laughs> โปจะเปียกไหมนะ ไม่ใช่เปียกแล้วเหรอ โอ้ เสื้อเปียก ทำไมอ่ะ
มันตกกระปุกเกิน
อ้าว ก็ถูตรงที่มันสกปรกนั่นแหละ
โอ้ปรีด ปรีด
อ่ะถู มาเร็ว
แป๊บนึง
จะเสร็จง่ายไหมเนาะ เปียกหมดแล้วมั้ง
แม่เอามือ
แล้วก็ล้างโฟมเสร็จแล้ว กำลัง ล้างน้ำสะอาด แต่ตอนนี้คือ พนักงานเปียกหมดแล้ว พนักงานล้างรถเปียกหมดแล้ว แล้วพื้น ก็เปียก น้ำท่วมแล้ว ไปเสร็จละพอ